สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโน้ต อยู่ในช่องแฝดแบ็คแมน วันนี้ผมก็จะมาทำ คลิปแกล้งเอาคืนมันอีกแล้วครับ คลิปนี้ผมจะมาแกล้งพูดตามทำตามมันตลอดเวลา
Okay.
แต่ตอนเนี้ย มันเข้าห้องน้ำอยู่ รอมันออกมาห้องน้ำแล้วเราก็เริ่มเข้าแผนของเราได้เลย โอเค ครับ กล้องตัวแรก ผมจะไว้หลังต้นไม้ เดี๋ยวเราไปดูกล้องตัวที่2ได้เลย จ้าเอ นี่ก็กล้องตัวที่2นะครับ นี่เอาไว้ดูมุมกว้างครับพอมันเดินมาอะไรมันจะเห็นหมดเลยครับนะแล้วเราก็เริ่มเข้าแผนการของเราได้เลย ไปดูกันว่ามันจะหัวร้อนมากแค่ไหน ฮ่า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 
ฮ่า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 
ตากูเอาคืนมั่ง
ตากูเอาคืนมั่ง
เปิดเรียบร้อย ตอนนี้ก็รอมันมานะครับ
Okay.
จำดึงดันจะรักเธออยู่ ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจ ร้อนก็ร้อน โคตรนานอะทุกคน มันขี้หรือมันตกถังขี้ตายวะ เดี๋ยวผมไปดูกันนะครับ
Okay.
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แม้เรา คืนกลับมา
ท้องเสียไอ้เหี้ย
ท้องเสียไอ้เหี้ย
ปวดท้องแม่ง
ปวดท้องแม่ง
ปวดท้องจริง
ปวดท้องจริงๆ
กินข้าวยัง
กินข้าวยัง
ไม่กูถามมึงกินข้าวยัง
กูถามมึงกินข้าวยัง
แล้วจะเดินตามทำไมอ่ะ
เอ้าแล้วจะเดินตามทำไมเนี่ย เออ
ตื่นเช้ามามึงอาบน้ำยังไง
ตื่นเช้ามามึงอาบน้ำยังเนี่ย
ร้อนชิบหาย
ร้อนชิบหาย
วันนี้แม่งโคตรร้อนนะ
วันนี้แม่งโคตรร้อนเนาะ
กูถามมึงกูถามมึง
กูถามมึงกูถามมึง อะไรวะ
มึงไหวไหมเนี่ย
มึงไหวไหมเนี่ย
เอ้ย
ไอ้
เป็นไร
เป็นไร
ไม่ถามมึงอะเป็นไร
ไม่ถามมึงเป็นไร อะไรวะอะไรวะ
งง
งง
แล้วมึงเดินตามกูทำไมอะ
แล้วมึงเดินตามกูทำไมอ่ะ แดดโคตรแรงแล้วเนี่ย แดดโคตรแรงแล้ววันนี้
งง
งง งง
งงกับมึงอะ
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 จะไปไหนไหมเนี่ย
จะไปไหนไหมเนี่ย
มึงอะจะไปไหนไหมวันเนี้ย
มึงอะจะไปไหนไหมวันเนี้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไร
มึงเป็นเหี้ยอะไร อะไรวะ
ถามคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ถามคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องมั้ง
เดินตามทุกตอน
เดินตามทุกตอน
กูก็งงเหมือนกัน
กูก็งงเหมือนกัน แม่ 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 แม่
แม่
แม่
แม่ก็หูไม่ค่อยดี
แม่ก็หูไม่ค่อยดี
อะไรมึงตามกูทำไม
มึงจะมาทำตามกูทำไม
กูเริ่มงงกับมึงแล้วเนี่ย
กูเริ่มงงกับมึงแล้วเนี่ย อะไรวะ อะไรวะ
ช้ำมานี่นะ
ช้ำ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 
ขนาดหมายังหนี
ขนาดหมายังหนี
แล้วทำไมมึงไม่หนีอ่ะ
แล้วทำไมมึงไม่หนีล่ะ
กูเริ่มรำคาญแล้วเริ่มรำคาญแล้ว
กูเริ่มรำคาญแล้วกูเริ่มรำคาญแล้ว
เนี่ยมึงก็เดินตามกูทุกก้าวทุกแบบเดินอะไร
ตามกูทุกก้าวทุกแบบเนี่ยมึงเดินอะไรนักหนาเนี่ย
นั่งบ้างก็ได้กูเหนื่อย
นั่งบ้างก็ได้กูเหนื่อย
วันนี้อากาศดี
วันนี้อากาศดี
มึงว่าไหม
มึงว่าไหม
กูถามมึง
กูถามมึง
มึงจะเล่นอย่างนี้ได้ไหม
มึงจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
ได้
ได้
มึงก็เล่นคนเดียวมึง
มึงก็เล่นคนเดียวของมึง
ไปละ
ไปละ
เล่นไปคนเดียวมึงอะ
เล่นไปคนเดียวมึงอะ
แล้วมึงจะเดินตามกูทำไม
แล้วมึงจะเดินตามกูทำไมน่ะ
ไป
ไป
ไหนก็ไปอย่า
ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไป โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็สำเร็จนะครับ แต่ผมจะไม่เฉลยมัน ให้มันโกรธผมอย่างนั้นแหละมันแกล้งผมหลายคลิปไง คลิปนี้ผมก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบาย
Okay.
สมน้ำหน้ามันแกล้งผมดีนัก